เอาเท้ามาใกล้ๆกัน ลูกมานั่งตรงนี้ลูกนั่งตรงนี้ อ่า แล้วก็ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ ครับเสร็จขั้นตอนบูชาพระรัตนตรัยกราบไปสามครั้งกราบไปสามคน ครับก็ถือว่าพ่อนาคกราบทุกคนนะ ท่านจะกราบทุกคนสามคนสามคนก็คงจะกินเวลาไปมากเนาะ คงจะกินเวลาแล้วพ่อนาค พ่อนาคตั้งนะโมสามจบนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อุกาสะ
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 กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
อุกาสะ
อุกาสะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
อุกาสะ
อุกาสะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ตัวข้าพเจ้า
ที่ตัวข้าพเจ้า
เคยล่วงเกิน
เคยล่วงเกิน
ต่อปู่ย่าตายาย
ต่อปู่ย่าตายาย
พี่ป้าน้าอา
พี่ป้าน้าอา
เคยล่วงเกิน
เคยล่วงเกิน
ต่อคุณพ่อคุณแม่
ต่อคุณพ่อคุณแม่
โดยต่อหน้า
โดยต่อหน้า
หรือลับหลัง
หรือลับหลัง
โดยเจตนา
โดยเจตนา
โดยไม่ได้เจตนาก็ตามที
โดยไม่ได้เจตนาก็ตามที
วันนี้
วันนี้
กับผม
กระผม
พ่อนาค
พระนาค
สุโธ
พุทโธ
ภาคภูมิ
ภาค ภาคภูมิบุญมั่น
หรือว่านาค
หรือนาคหรือรับหลัง
วันนี้ข้าพเจ้า
วันนี้ข้าพเจ้า
ได้มาบูชา
ได้มาบูชา
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
เพื่อจะได้ขอขมา
เพื่อจะได้ขอขมา
ต่อปู่ย่าตายาย
ต่อปู่ย่าตายาย
พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
ทุกคนทุกท่าน
ทุกคนทุกท่าน
ขอให้ทุกท่าน
ขอให้ทุกท่าน
จงได้อโหสิกรรม
จงให้อโหสิกรรม
ให้แก่ตัวข้าพเจ้า
ให้แก่ตัวข้าพเจ้า
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปด้วยเทอญ
เป็นต้นไปด้วยเถิด
ครับก็ขอเอาคุณ ฝ่าตัวนี้เป็นตัวแทนเนาะกับบูชาทุกคน รับแล้วก็ว่าตามนะครับปู่ย่าตายายว่าตาม กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม ให้กับพ่อนาค ภาคภูมิ อะไรบ้างนะ บุญมั่น ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป กราบไปตามตรงลูก ตามตรง แล้วหลังจากนั้นพ่อนาคไปกราบนี่เป็นลุงเป็นลุงเป็นอะไรเนี่ยเป็นลุงโอ้เป็นลุงเนาะ อ่ากราบลุงเนาะ กราบไปลูกกราบไปนี้นะ นี่แหละครับเป็นลูกผู้ชาย ไปบวชทดแทนคุณ พ่อแม่ปลื้มคุณ ลูกก็ปลื้มใจ กว่าจะคลอด กว่าจะคลำ กว่าจะคลาน กว่าจะเดิน กว่าจะเติบโตใหญ่ วันนี้ ที่พ่อตั้งใจคอย วันนี้ ที่แม่ตั้งใจรอ รอมายี่สิบกว่าปีจึงได้มีวันนี้ วันพรุ่งนี้แล้วพ่อนาคภาคภูมิของเรา จะได้บวชเป็นพระแท้แบบฉบับลูกผู้ชายหัวใจกตัญญู นี่แหละครับเอ้ย นี่แหละคนสำคัญลูก สักผ้าพี่ตีผ้าเยี่ยวกอดแม่นานๆลูกกอดแม่นานๆเออรักแม่ลูก นี่แหละพ่อนาคไม่ได้กอดแม่มานานแล้วเนาะ เออ กอดนานๆครับให้ช่างภาพก็ได้เห็นเนาะ ภาพอันนี้จะได้เห็นนะ ไปอินอา
ขอฝั่งโน้นกูฝั่งนี้
เป็นไงดีใจไหมย่า นี่หลานคนที่เท่าไรที่ได้บวชย่า
คนที่ ที่ห้าละมั้ง
ที่ห้า ที่ได้บวชที่ได้บวช
สอง
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ เป็นหลานแล้วดีใจมากเลย
ใจ ให้กอดหลานด้วย กอดหลานแม่
เออหลายเออ เออ หลานเออ เออ หลาน ดีแม่เออ
สี โอ้เห็นดีเห็นงามแต่น้องไม่เคยมองข้ามทุกยามฟังข่าวเล่าลือ โอ้ วัยรุ่นเอาผลบุญมาฝากบวชตอนนี้ดีมากบวชแล้วท่องหนังสือ
สังโฆ ชัยมังโลเก อิมัง ปงเก สายัง ปัจจุทรามิ ตัดปุ๊บผลเดียวระวังมือ